สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับสวัสดีทุกคนอีกรอบครับ
เอามึงอย่าลืมนะกระทะนะกระทะที่ก่อนนะ
โอ้ยเรื่องมากจัง
ไปไม่พอหรอคะ
พี่แป้วไฟมาปะ
โอ้ยมึงใครถ่ายไปเถอะ
เดี๋ยวเอาไฟของพีพีก็ได้
ทำไมนักข่าววุ่นวายจังเลยวันนี้
ขอตะหลิวอีกสิบอัน
เออกระทะ
ไปฟาดใคร
มีตะหลิววันนี้แจกตะหลิวไม่เห็นมีกระทะเลยอ่ะ
อ่า
แหมกูรู้เลยว่ามึงพูดเอาใจสปอนเอาใจผู้บริหารเวอร์
ใช่เผื่อว่าเฮ้ยเอ้ยเอารู้สึกวันนี้เอากระทะไปดีกว่า
ไม่คือจริงๆคือพูดเพื่ออยากได้แค่นั้นแหละ
ใช่แค่นั้นแหละ
เออ
ไม่แต่กระทะมันดีมัน
เออ
ปกติไม่
ไม่
ไม่กินคนละชิ้นก็จะเอาหลายชิ้น
ให้ความร่วมมือหรอก
เออเฮ้ยแต่
เออ
ด่ากูปะเนี่ยด่ากูปะเนี่ย
มันอร่อย เนื้อออสเตรเลียด้วย
เอามาค่ะทุกคนเริ่มมาเสียเวลา
รีบไปหาใครต่อแล้วครับ
เออรีบไปหาใครหรอ
เออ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 เอาแล้วเอาแล้ว
ไฟเวิร์กพอยต์ไฟเวิร์กพอยต์
แล้ว แล้วหลังๆอ่ะหลังๆก็ไม่ค่อยมาหาอเล็กแล้วด้วย
มา
ใช่ใช่ใช่
ไม่
นอน
มาทุกงานเลย
เพราะเป็นไวทอง
จริง
เออด้วยเหรอ
ใช่ตอนแรกเขาบอกให้ไปงานเดี๋ยวฉันบอกเดี๋ยวต้องมางานแล้วกันเดี๋ยวเล็กว่าอีก
เรา ไม่เรามันเก่าแล้วไงเดี๋ยวนี้ก็ไม่มาหาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไม่จริงเล็กไม่จริง
พี่พี่เตือนแล้วหลายรอบแล้ว
เดี๋ยววันหนึงก็เสียใจเองอ่ะ
เล็กไม่ต้องเสีย
อ่ะพี่เล็กค่ะเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ค่ะ
เอายังอ่ะ
อ่า
นี่นี่ขอบคุณมากครับ
อ่ะเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับทาง Meyer ครับผมซึ่งเขาเป็นแบรนด์ที่ที่ทำพวกเครื่องครัวต่างๆซึ่งวันนี้เนี่ยเขาเปิดตัวเป็นคอลเลกชันใหม่
ค่ะ อืม
ซึ่งเขา collab กับทาง Disney Mickey Mouse Minnie Mouse อะไรเงี้ยก็ซึ่งซึ่งเครื่องครัวของทาง
ค่ะ
Meyer เขาเป็นเครื่องครัวที่ได้รับมาตรฐานดีสุดๆอยู่แล้วแหละ แต่ว่าวันนี้มันมีเพิ่มกิมมิคความน่ารักความความน่าใช้เข้าไปอีกครับผม ครับ
จริงๆเวลาเครื่องครัวเวลามีมันมีความน่าใช้มันมีลายต่างๆที่มันน่ารักมากขึ้นคนทำครัวจะรู้สึกยังไงคะ
คือเรียกว่าหลายๆคนน่ะครัวเป็นเหมือนแบบ ห้องห้องนั่งเล่นหรือว่าห้อง ห้องที่มันสำคัญของห้องครัวด้วยนะพอมันมีของที่มันน่ารักแบบแค่วางไว้ยังไม่ต้องใช้อะมันก็ทำให้ให้เป็นดูเป็นห้องครัวที่น่าอยู่มากขึ้นน่าเข้าไปใช้มากขึ้นอะไรเงี้ย
วันนี้มาโชว์
การใช้งานเป็นไงฮะ การใช้งานวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้ทดลองทำข้าว
ฝีมือ
ก็คือวันนี้ที่ใช้เนี่ยเป็นเป็นคอลเลกชันใหม่เนี่ยฮะเออเป็นคอลเลกชัน
ผัดด้วย
monochrome นะฮะแล้วก็ เป็นกระทะแบบ non-stick ก็คือไม่ติดเลยแบบ แบบจะย่างมันเนื้อจะย่างเนื้อจะผัดข้าวก็คือไม่มีติดกระทะเลยแม้แต่นิดเดียวอันนี้ที่เห็นได้ชัดเพราะว่าเล็กทำแค่เมนูเดียวไงอาจจะยังเห็นประสิทธิภาพของเขาไม่ชัดเท่าไหร่แต่ว่าแต่ว่าตัวเรื่อง basic เรื่องติดกระทะเรื่องแบบร้อนทั่วถึงเนี่ยคือผ่านฉลุยครับผม
ก็แบบตัวเล็กเองเป็นสาวกเนื้ออยู่แล้วอะไรอย่างงี้แล้วก็เลยมาโชว์ข้าวผัดเนื้อใช่ปะ
ครับ ข้าวผัดมันเนื้อ
ข้าวผัดเนื้อ
อ่า
กับเนื้อ
เป็นยังไงบ้าง
ใครเป็นคนคิด
สเต็กเนื้อ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นไหมวันนี้แบบต้องมาโชว์ครับ
เมนูนี้ใครคิด
คือเล็กเป็นคนคิดเอง
จะเออทำไมต้องใช้น้ำใช้มันของเนื้อมามาทำข้าวผัดอ่ะเพราะปกติมันก็ใช้น้ำมันปกติใส่เข้าไปก็ผัดได้เลย
ก็ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้มันเนื้อข้าวผัดจะหอมขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่อร่อยอร่อย
ใช่ไหมฮะเรากินไปแล้วเมื่อกี้
นี่ยังติดปากอยู่เลย
เออมันมันเนื้อครับ
มัน
ใช่
เออรีบไปทันรีบไปทัน
อ่ะช่วยแล้วอ่ะ
ต้นหอมอะไรว่าไปเออติดฟัน
เออ
ครับผม
อ้าวไปไงบ้างแบบว่าพอได้ทำแล้วนอกจากที่พี่สื่อได้กินแล้วแฟนๆก็ได้ทานด้วย
คือวันนี้คือเล็กอ่ะคือเข้าวงการมารับงานอาหารมาก็เยอะแต่ว่าเราไม่เคยได้
โชว์ให้แฟนคลับทาน
ได้ทำตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ให้แฟนคลับให้พี่ๆได้กินด้วยอ่ะ
อืม
คือปกติแล้วเราก็จะแบบเป็นแบบ
ทำให้แฟนทาน
ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่มันเป็นแบบอ่ะมีของมาผสม ทำมีของมาผสมกันหรือว่าแบบมาตกแต่งจานอะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่แต่ว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่แบบได้ทำตั้งแต่ต้นจนจบเลย
เออ
แล้วเป็นคนเป็นคนเอ่อ
เออ
คือง่ายๆเป็นเหมือนแบบคนที่ทำอาหารเก่งอ่ะที่ทีมงานเขาจะต้องมาถามว่าต้องใช้อะไรบ้างคะ
เออ
ต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้างคะแล้วก็แบบ list ไปให้เขาอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นครั้งแรกแรงนี้ก็ต้องเอ่อเอ่อ ต้องพัฒนาตัวเองไปอีกเยอะครับผมแล้วก็ หวังว่าจะมีงานอะไรแบบนี้เข้ามาอีก
ที่จริงเราทำอาหารมานานแล้วนั่นเลยน่าจะคล่องตัวได้ได้กับทุกเมนูแล้วแหละ
ใช่แต่ว่าพอมัน คือเรากินที่บ้านเองหรือว่าเพื่อนๆกินมันไม่กดดันแบบมาตรงหน้างานแบบนี้ไงฮะอืม
แต่ว่า
เปิด chef's table ไหมเปิดเปิด chef's table เองนะ
เราก็ถึงขั้นเปิดร้านเลย นะ ก่อน
เออมันร้านที่เปิดเนี่ยมันเป็นร้านเนื้อย่างอันในอดีตนะฮะ
เออในอดีต
เป็นร้านเนื้อย่างเราไม่ต้องทำอะไรไง
ตอนนี้ยังเปิดอยู่เลยอร่อยอยู่อร่อย
เออเปิดอยู่
ไม่เปิดแล้วปิดแล้ว เออมันเทอร์วีฟใช่เจอโควิดเข้าไปใช่ไหม
อืม ใช่แต่ YouTube เราก็เกี่ยวเป็นเกี่ยวกับอาหารคือคือเราเล็กรู้สึกว่าตอนนี้มัน มันคือ part หนึ่งของชีวิตเล็กไปแล้วนอกจากเรื่องการแสดงก็เป็นเรื่องของการของอาหารอะไรเงี้ย
แต่แต่ทำไมมันยังสร้างความมั่นใจให้กับเราไม่ได้อะพี่เล็กมันต้องใช้เวลาเรียนรู้
รายรายการ
เพราะเราเก่งกินมากกว่าเก่งทำ
ต้องไป เออ
แต่ว่าแต่ว่าก็มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราฝันไว้ในอนาคตหวังไว้ในในอนาคตว่าเราอยากจะ
อ่า
ทำอาหารให้เก่งด้วยอยากจะมีความรู้จริงๆไม่ใช่แบบความรู้จริงๆไม่ใช่แบบทุกวันนี้มันคือมันคือสิ่งที่เราชอบเฉยๆไง
อืม
แต่เรายังไม่ได้แบบเอาจริงเอาจังกับมันแต่อนาคตก็อยากเป็นเป็นสิ่งที่อยากเราอยากจะเอาจริงเอาจังกับมันเรื่องการทำอาหาร
รายการอาหารของอาเล็กเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ดีครับเรื่อยๆฮะก็
เออเดี๋ยว
ตลาดน้อยตลาดน้อยอร่อย
หมายถึงเดินตลาด
แต่
อ๋อก็ลุยเองครับผมเวลาจริงๆเวลาไปซื้อของก็ไปซื้อเองถ้าเกิดทำอาหารเอ่อในรายการ
อ่า
พี่เล็กจะรู้สึกเซอร์ไพรส์กับอาหารกับวัตถุดิบเยอะเหมือนกันถูกไหมครับเพราะบางที่มันก็ถูกมากจนเราช็อกเหมือนกันหรือบางที่ก็จะแบบ
ใช่บางที่มันก็ถูกมากอย่างตลาดไทที่ไปมาก็เรารู้สึกว่าถูกมากแล้วแต่ก็ยังมีคนมาคอมเมนต์ว่ามีถูกกว่านี้
เออ เออ
เออ แล้วก็โอ้ คือคือเรียกว่ามันเรื่องราคาถูกไม่ถูกมันขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคนเนาะบางคนแบบอาจจะซื้อเคยซื้อร้อยหนึ่งวันนี้ซื้อได้แปดสิบก็ภูมิใจแล้วอะไรเงี้ย
อ่า ต่อไหมคะ
เออ ไม่ได้ต่อเลยผมเวลาไปซื้ออะไรพวกนี้ไม่ไม่ได้ต่อเลยครับผม
แต่เวลาเวลาทำรายการเนี่ยเราเวลาวิธีการคิดคอนเทนต์เนี่ยมันยากขึ้นเลยเพราะว่ามันทำมาเยอะแล้วหลาย อี พี ทำมาเกือบทุกอย่างแล้ว
จริงๆจริงๆถามว่ามันเป็นมันก็ยากขึ้นเหมือนกันครับผมเพราะว่าเพราะว่าบางทีคนดูก็อาจจะ อ่ะก็ดูอาหารนะแล้วอาหารอาหารตอนนี้พูดตรงเลยเองก็เริ่มมองว่ามัน เอ่อส่วนใหญ่เลยไปกินพวกสตรีทฟู้ดใช่ไหมแล้วจริงๆสตรีทฟู้ดที่มัน ที่มันเอ่อได้รับความนิยมอ่ะมันก็มันก็ เริ่มเราเริ่มกินซ้ำละพูดงี้ดีกว่าไม่ได้ซ้ำร้านนะแต่เป็นซ้ำประเภทอาหารที่กินสมมติข้าวหมูแดงอะไรเงี้ย
อืม
เออเราก็เราก็พยายามจะหาคอนเทนต์อะไรต่างๆมาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างเล็บส่วนใหญ่คือเราก็จะเอาเอามาจากสตรีตฟูดอาหารง่ายๆที่ที่คนสามารถทำกันด้วยอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ที่เข้าถึงง่ายๆ ใช่ครับผมแต่ว่าหลังจากนี้ก็อยากจะมีเพิ่มการแบบไปเที่ยวไปต่างจังหวัดไปในที่ที่คนไม่ค่อยรู้จักอะไรบ้าง
อืม
หรือว่าแบบเพิ่มช่วงแบบว่าทำอาหารให้แฟนชิมอะไรเงี้ยช่วงมีช่วงหนึ่ง
อ่า
คนดูก็คงเยอะกว่าปกตินะฮะแต่ว่า
เออๆๆ
แต่ว่าเราอยากให้มันเป็นคือทำเล็กทำรายการเล็กอยากให้มันเป็นรายการที่
จริงจริงจัง
ที่มันมีคุณค่าจริงๆไม่ไม่อยากให้มันเป็นแบบ
อ่า
หวังกระแสแค่บางช่วงอะไรเงี้ยเราอยากให้มันเป็นรายการที่มีคนดูไปตลอดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราหวังไว้แบบนั้น
อ่า ยอดคุณดูเป็นไงบ้างช่วงนี้เล็กจริงๆแล้วเพราะมันเดี๋ยวนี้ไม่มีรายการเกี่ยวกับนี้แบบนี้เยอะมากเลยใน YouTube
ก็ยังก็ยังโอเคอยู่นะครับผมเล็กเล็กก็ เล็ก คือเล็กว่าในเรื่องของเอ่อแพลตฟอร์มโซเชียลอะไรพวกเนี้ยเล็กว่ามันมีเรื่องของอัลกอริทึมเข้ามาเกี่ยวด้วย
ต้องใช่ใช่
เนาะเราก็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 คอยปรับตามมันไปเรื่อยๆอย่างทุกวันนี้ก็คือเล็กก็เพิ่ม เพิ่มคลิป on บ่อยขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็เหนื่อยมากขึ้นแหละ
แต่ช่วงนี้ก็งานเหนื่อยเยอะจริงๆเนาะงานแน่นเชียว
อะอาถาม
ครับผม
เออ
ก็ต้องขอบคุณผู้จัดการครับผมที่
เออ
ใช่ครับ
วันวันวัน
นั่งนั่งนั่งเล่นมือถืออยู่หลังหลังเวที
นั่งเล่นมือถืออยู่ใช่
วันที่เขาขึ้นคอนเสิร์ตก็โผล่ไปแป๊บเดียวไปลำปางอีกแล้ว คือยังไงคะ
ไปด
อ๋อใช่ก็ก็ไป
ูไปดูวันหนึ่ง
ไป
ไปดูวัน
ไปดูปะดู
ไป
เสาร์
เต็มปะ
ดูปะ
ไปดูวันเสาร์
ไปดูปะ
คอนเสิร์ตมีวันเดียวค่ะ
มีวันเดียวใช่
มีสองวัน
เมื่อไหร่ล่ะวันเดียว
วันเดียวค่ะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาเถียงผมได้ไง
เออ
อ่ะแล้วเรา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 ได้ไปดูเออเป็นเป็น
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
เออ
ไงบ้าง
ว่าอะไร
อะไรนะ
จะโผล่ไปให้กำลังใจเออ
ก็ไปให้กำลังใจครับผม
มัน
เออ
ทำไมอ่ะ
แหมได้ทีละครบเลยนะ
ไม่แต่
อ่ะแล้วอย่างอ่ะ
มีโอกาสมีโอกาสได้ดูไหมจริงๆวันนั้นเล็ก
ได้ดูไม่ใช่หรอ
ดูเต็มเลยดูตั้งแต่ต้นจนจบเลย
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะโชว์ของเขาเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับ
แฟนเราเต้นดีขนาดไหนครับ
ก็ ขนาดเท้าเจ็บพูดเลย
เออ
คือข้อเท้าเจ็บหนักนะ
อ่
อืม
เอ็นฉีกนะ
า อ่า
วันที่ขึ้นเวทีนั่นก็คือต้องถอดเฝือกแล้วก็
ใช่ นั่งวีลแชร์
ขึ้นไปเต้น
อืม
ก็คือแบบสู้มากครับผมก็ก็ก็อย่างที่บอกนี่ขนาดเจ็บนะ
บนเวที
ถ้าไม่เจ็บจะขนาดไหน
แล้วเราห่วงเขาไหมเราเตือนเขาไหม
บนเวทีมีหลายคนมากเลยพี่เล็กพี่เล็กมองใครอ่ะ
ก็ก็ก็ถ้าเกิดโบขึ้นมาก็ต้องมองโบสิ
เออ
ไม่แต่เราห่วงเขาไหมเล็กเขา
ไม่ห่วงคือที่สำคัญคือมองเพราะว่าเรากลัวว่า
เออ
จะจะเจ็บบนเวทีเพราะว่า
เออ
เพราะเพลงเขามีแต่เต้นเต้น
เขา คือข้อเท้าพลิกอ่ะมันควรให้ข้อเท้าอ่ะนิ่งที่สุด
เออ
อ่าเอาจะขยับนี้ได้ขยับนี้แต่ว่าสุดท้ายเราตรงเนี้ย ช่วงเป็นแรกๆอ่ะหมอเขาก็จะอยากให้ตรงนี้ล็อกเอาไว้ไม่ให้ข้อเท้ามันขยับพลิกซ้ายพลิกขวาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็มีหมุนตรงหมุนตัวอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่ได้ใส่เฝือกไม่ได้ใส่อะไรป้องกันไงมันจะมีพันเทปไว้ข้างในอย่างเดียว
กลัวกลัวล้มไหมอ่ะกลัวล้ม
เราก็กลัว ก็แบบเห็นเต้นแล้วก็โอ้ยเสียวเท้าเสียวเท้าเสียวเท้าถ่ายไปก็เสียวไป
ห่วงเข้าใจ
เออ
แล้วสีหน้าเขาตอนเต้นเขาแบบมีบ่งบอกไหมว่าอันเนี้ยคือแบบ
เขาไม่เจ็บเลยตอนตอนโชว์เขาไม่เจ็บเลยอาจจะมีการฉีดยาแก้ปวดด้วยแล้วก็มีพ่นสเปรย์อะไรอย่างงี้ด้วย ก็เลยตอนตอนโชว์ก็เลยเขาไม่เจ็บเลย
ไปเที่ยว
เตรียมไหมคะว่าถ้าเกิดล้มขึ้นมาเราต้องทำยังไงดีคะ
แต่ก็
วิ่ง
วิ่งไปหลังเวทีสิครับ
เออวิ่งเลย
อา <chuckles>
แต่เราอยู่ชั้นหนึ่งไม่ใช่หรอ
เราอยู่ชั้นสาม
เออ
อ่าวิ่งทันไหมวิ่งทันไหมวิ่งทันไหม
วิ่งมาชั้นหนึ่ง
อ้าวเหรอ <chuckles>
วิ่งมาชั้นหนึ่งเป็นหนังอินเดียเลยนะก็คือ
เออ
กำลังจะหมุนตัวล้มอยู่เราอยู่ชั้นสามก็คือ
ว้าไป
เออแต่ว่า เห็นมีถ่าย story แบบว่าแบ็คกับพี่บอยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปถ่ายของให้เฟย์ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืม
อ๋อใช่ครับผมอืม
เออ อันนี้คือเขาเรียกว่าไงเป็นการแบบว่าเป็นการแบบว่าแกล้งกันหรือว่ายังไงครับเพราะว่าเห็นที่แบบ
ก็ไม่ได้แกล้งกันอะไรก็เราก็คือ พูดเราเราไม่ได้รู้จักใครเยอะในในกามิกาเซ่เราเป็น
อ๋อ
อ่า
รุ่นรุ่นเด็กอะเนาะ
รู้จัก
อ่า
รุ่นที่เด็กกว่าเราอะไรเงี้ย
แค่สองคน
อุ๊ย
เราก็จะไม่ค่อยในวงการเราก็รู้จักเออก็ก็มีเฟย์อะไรที่เรา
เออ อืม
กระโบ
ได้เจอบ่อยๆอะไรกับโบอะไรก็เลยก็เลยไม่อาจจะไม่ได้ถ่ายคนอื่นออกมาเยอะเท่าไหร่
แต่วันนั้นก็เจอพี่บอย
เพราะนั้นคนละคนละที่นั่งกันครับผม
เอาคนที่นั่งกัน
แต่แต่อย่างพี่บอยเขาก็เปย์ไงเขาเขาให้แบงค์เบิ้งไปแล้วเราอ่ะ
เขาเขาเตรียมอ่าเขาเตรียมเขาเตรียมของขวัญเป็น เล้งเล้งม้วนไปเลยเออ
อ๋อของผมก็เป็นดอกไม้แล้วก็ทำป้ายไฟแล้วก็ม
อ๋อ
ี
ทีมโบ
ไปไฟเขียนว่า
ใช่ ทีมโบ
อา
อันนั้นอันนั้นเล็กทำเหรอครับที่ที่ถ่ายพวกพ่อแม่โบที่ไปเชียร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ทำเอง ใช่ทำเองครับผม
โอ
อ้า
ย กี่ป้ายครับอันนั้นที่ลงทุนให้
ทำไปเจ็ดแปดอันครับผมทำเจ็ดกับแก๊งเพื่อนผมด้วย
พ่อ อืม
เขารู้ไหมคะเขารู้มาก่อนไหมว่าเราทำไปให้
ตอนแรกไม่รู้
เออ
เราไป
เซอร์ไพรส์
ไปเปิดใส่ตอนตอนเขาซ้อม
อา
อ๋อ
อ้าวเหรอเซอร์ไพรส์ตอนซ้อม
ตารันรู้
<chuckles> แล้วเขาว่าไงบ้างคะเขาว่าไงบ้าง
เออตอน run-through เขา เอามาจากไหนอะไรเงี้ย
เออ
เราทำเองทำเองสั่งเอง
อืม แต่ให้เห็นว่าเป็นทีม support แหละ
ใช่แล้วก็ ก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะอืมเราก็เราก็เขาทำอะไรที่มัน
อืม
เป็นความสุขของเขาอะจริงๆแล้วจริงๆแล้วควรพักด้วยซ้ำนะคือเจ็บเจ็บขนาดเนี้ยควรควรต้องพักด้วยซ้ำอะไรแต่เขาก็แบบสู้สุดๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขารักอะการร้องเพลงการ
อืม
performance อะไรพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาชอบ
เขาบอกเราไหมว่าเขาตื่นเต้นไหมเพราะว่ามันเป็นการรวมตัวของ คิด บี ไฟ ในรอบ สิบห้าปีมั้งถ้าจำไม่ผิดแบบมาในรอบหลายปีในการขึ้นคอนเสิร์ตอ่ะ
คือต้องตื่นเต้นอยู่แล้วแหละต้องตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่เขา เราไม่รู้ถึงอดีตของเขาเนาะว่าเมื่อก่อนเขาเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ว่าก็ได้ไปดูเขาซ้อมบ้างอะไรเงี้ยเขาดู
อืม
happy แต่ว่าก็เสียวขาอย่างเดียวผมอะผม
อืม
ผมห่วงขาอย่างเดียวตอนนั้นน่ะ
คุณห่วงขาคุณห่วงขา
ห่วงเอาในช็อตอันไหนช็อตที่เขาเต้นกับทำไทยปะ
ห่วงห่วงทุกช็อตก็คือทุกช็อตมันมีสิทธิ์พลิกหมดเลยนะ
อ๋อ
อืมแต่ช็อตกับทำไทยก็ตลกนะ
อืม เออ
หลังจากจบคอนเสิร์ตเราพาไป
น่ารัก
check up ไอ้เรื่องขาเรื่องอะไรไหมบวม
ก็คือลงมาจากคอนเสิร์ตเปิดเปิดขามาก็คือบวมแล้วฮะบวมขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
อ๋อคือ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับหายดียังเลย
ยังหายไม่ดีครับอีกอีก <coughs> ใช้เวลานานอ่ะพวกข้ออะเลยเข้าใจเลยเลยเคยเป็นเข่าไงสามเดือนกระเพกไปสามเดือนเนี่ยแต่โบเป็นข้อเท้าก็ก็ต้องรอดูน้องยังเด็กอยู่อาจจะหายเร็วก็ได้
ไม่มีแซวเขาไหมว่ามันมีมันมีบางทีที่โบแต่จำท่าไม่ได้บางเพลงแต่ท่า
น้องยังเด็กอยู่
Morning Kiss ก็คือสุดๆเลยก็คือเพลง
เขาก็บอก
ต้นกำเนิด
เขาก็บอกเหมือนกันว่า อุ๊ย หนูเต้นผิดเยอะมาก หนูลืมเต้นด้วย
เออเอาแต่เล็กอยู่ฝั่งนี้อาจจะไม่ได้ยิน
อะไรเงี้ย อืมแต่เราถ่ายคลิปเขาตลอดเราก็เห็นมีบางจังหวะก็เอ๊ะคนอื่นหมุนทำไมเธอไม่หมุน
อืม อืม
เออ
อะไรเงี้ย
เขาชื่นใจไหมเขาชื่นใจไหมที่เราแบบว่าคอยแบบถ่าย
ตั้งใจก็ตั้งใจ
story แฟนคลับของเขาเก็บบรรยากาศให้เขาเลยข้างๆเวทีอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่มีอะไรแล้วไง
ก็ต้องมีโอกาสก็ลองถามโบให้หน่อยแล้วกันครับผม
อืม
อืม
แต่ใน
ไม่
ก็คง happy
ใน
เจอดิ
แหละคง happy แหละเพราะว่าเพราะว่าเรียกว่ามันการทำอะไรเงี้ย
พอแล้ว พอแล้วไม่มีอะไร
คือเขาไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตบ่อยๆเหมือนนักร้องทั่วๆไปเนาะ
อืม
นานๆทีขึ้นเนี่ยเรียกว่ามันก็คงมีความตื่นเต้นและความกังวลหลายๆอย่างคือนอกจากคือเล็กเล็กรู้สึกเห็นใจน้องที่แบบ อยากเป็นกำลังใจให้น้องมากๆเพราะว่ารู้สึกว่า
เออ
นอกจากจะเอ่อเรื่องของคอนเสิร์ตที่นานๆทีได้ขึ้นแล้วเนี่ยคนดูก็คาดหวังประมาณนึงละ แล้วก็ดันมันมีเรื่องเท้าอีกเขาคงกดดันตัวเองด้วย
เช้า แต่คนดูก็รู้ว่าเห็นตอนซ้อมก็แบบมีนะ
คนดูไม่รู้เยอะนะเล็กว่า
นะใช่คนไม่รู้เพราะหนูดู story แต่ว่ามันมีแบบตอนซ้อมนั่ง wheelchair อะไรแต่มีคลิปของพี่โฟอะไรอย่างเงี้ย
อ่า นั่นแหละครับผมก็เขาคงกดดันอ่ะเราก็
อืม
เราช่วยอะไรมากไม่ได้เราก็ เป็นกำลังใจให้ดีที่สุด support ให้ดีที่สุด
แล้วหลังจากนี้ก็คือโบต้องเบรกงานเยอะไหมครับหรือว่าตอนนี้ก็ยังถ่าย
เนี่ยถ่ายละครอยู่ครับเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ตอนนี้อยู่ถ่ายละครอยู่เลย
แล้วเท้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอัปเดตอาการแทนแฟนหน่อย
ก็เดินได้ เดินได้ เดินได้แต่มันก็
ต้องคอยระวัง
วิ่งไม่ได้วิ่งได้ไหม
ต้องคอยระวังยังหมอไม่อยากให้วิ่ง
เหมือนลงน้ำหนักลงน้ำหนักมากไม่ได้
มีอุ้มไหมอุ้ม
เพราะว่าเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการ
มือเขาไปหายแล้วเขาจะไปอุ้มอะไรดี
วิ่งก็จริงๆก็อาจจะได้นะเพราะว่าบนเวทียังวิ่งอยู่เลย
เอาเดินไม่ไหวอะ
แต่ว่าก็คือมันก็ต้องเสี่ยงระวังให้ข้อมันไม่พลิกอ่ะ
ดูแล
อ๋อ
อืม
แล้วหมอให้ระวังตัวกี่เดือนเพราะเหมือนโบต้องเวลาแบบพอเสร็จจากงานต้องใส่เฝือกอ่อนๆเพื่อให้ประคบใช่ปะ
ก็ต้องประคบเย็นประคบร้อนไปเรื่อยๆครับผมจริงๆแล้วจริงๆแล้ววิธีที่มันจะหายก็คงต้องผ่าแหละ
โอ้แล้วถ้าเขาอยากผ่าไหมอ่ะ
พอฉีกแต่ว่ามันก็ คือคนที่เอ็นฉีกอะถ้าเกิดใครเคยมีเพื่อนเอ็นฉีกหรือเคยเอ็นฉีกคือเราเราไม่จำเป็นต้องผ่าก็ได้ถ้าเราไม่ได้ใช้งานมัน
แต่ว่ามันสามารถกลับ เออใช่
อ๋อ
ใช่มันต้องให้มันประสานเอง
หนักเหมือนนักกีฬาอะไรเงี้ย เราก็อาจจะออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงคอย support ก็ได้แต่ว่าถ้าสำหรับแบบนักกีฬาต้องใช้ใช้หนักๆอ่ะเขาต้องผ่าเพื่อให้มันหายดีหายปกติแต่ก็ต้องรอดูว่าน้องจะเอาไงครับผมเพราะว่าร่างกายน้องคงไม่ต้องใช้อะไรหนักขนาดนั้นด้วย
นวดนวด นวดด้วยนวดช่วยได้ไหมช่วยนวดแบบนวด นวดช่วยได้ไหมไม่รู้ถามถาม
อันนี้คือถามเอาสาระหรือถามเอาตลก
ถามเฉยๆไม่รู้ไงนวดได้ไหม
เออ
แบบอ๋อเอ้ยนวดเออใช่
อยากให้ผมนวดให้เงี้ยเหรอ
เออเออตอบถามตรงๆเลยเคยนวดให้ไหมเนี่ย
นวดนวดนวดเมื่อยจังเลย เลย
เคยนวดให้ไหมเนี่ยถามอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมครับเอ่อเวลาเพิ่งหกล้มหรืออะไรเอ่อมีการพลิกของข้อเท้าหรือเข่า
เออ
ห้ามนวดนะฮะ
อ่า
เออเป็นไง
ยิ่งอักเสบนะครับผม
อ่า
ของจริง
อย่าไปนวดมันนะฮะ
แต่แต่ว่าหลังหลังเวทีพี่เล็กคือมันมียูทูบเบอร์เข้าไปถ่ายคุณแม่คุณแม่ของโบแล้วก็ถามว่าชอบลูกเขยคนนี้ไหมแล้วคุณแม่บอกว่าชอบมาก
ครับ จริงเหรอ
ใช่
เก่ง
เราว่าไงดีคะ
โอ้ยนี่ไม่เห็นอันนี้ไม่เห็นจริงอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เก่ง
เออมีอ่ะเขาคุณแม่บอกว่าชอบมาก
อ๋อ อืม
ว่าไงดีคะ
แม่ยิ้ม
เออ มันมีกล้องถ่ายใช่ไหม
มีกล้องถ่ายมีหลักฐานอ่า
อ่าถ้าแม่ตอบไม่ชอบก็ไม่ได้ไง
<laughs>
ทำไมอเล็กเบรกขนาดนั้นอ่ะ
แต่หน้าตาคุณแม่คือดูจริงจังมากนะชอบจริงๆอ่ะ
อ๋อ
เล็ก
ครับผม
เออ
เล็กอย่ามาช็อต feel นักข่าวสิ
<laughs>
ก็ก็ขอบคุณครับแม่
อ่า
เออ
แสดงว่าเราต้องพิชิตใจเขาไว้เยอะด้วยเหมือนกัน
ไม่หรอกครับเรียกว่าเรียกว่าทั้งคู่ทั้งเล็กทั้งแม่ก็รักน้องเนาะแม่ต้องรักน้องมากอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็คงแม่ก็คงดีใจที่แบบมีมีคนมารักน้องเพิ่มก็ต้องดีใจอยู่
อืมแต่ว่าเขารู้ว่าเรารักน้องมากเหมือนกันไม่แพ้แม่อย่างเงี้ยหรอ
ครับ
จบไปแล้ว ก็คือง่ายๆเลย
ใช่
อ่า
โอเคนะ
เยอะเลยนะ
อ่าโอเค
ครับ
เออมีกล้องอยู่จะตอบว่าไม่ชอบ
เออ
กลายเป็นประเด็น
อเล็ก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 
เห็นปะเห็นยัง
ยังไม่เห็น
ถ้าเป็นเราเราตอบไม่ชอบ ก็จะได้มีงานต่อไง
จะได้แบบว่าขำ
เออถ้าเป็นเราเราตอบไม่ชอบจะได้มีงานต่อ
เอาล่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
แรงเหมือนกัน
ๆได้ก็นี่นะคะ
เอ๊ะทำอะไรเนี่ยเอาไปดูคลิปอีก
มาดูคลิปอีก
ไม่เคยดู
จริงเหรอ
อย่ายิ้มนะ
บัตรจอดรถไปรับตรงนี้นะคะ
อย่าเก็บอาการดิอย่าเก็บอาการดิ
ถ่ายทำไมล่ะ นี่ไม่ถึงว่าถ่ายเลยนึกว่าถ้ารอถ่ายรูป
แม่ก็อยากมาฟัง
แล้วกันนะพี่เล็กขาหนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
พี่เล็กขอบคุณนี้เลยค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามค่ะขอนอนขอนอน
ขอนอน
พี่เล็กก็นี้ค่ะ นะ
อ่ะเล็กกล้องพี่ออฟนี่ลูกหนึ่งสองเก่ง
เฮ้ยเล็กกล้องกล้องนิดนึงเออสวย
พี่เล็กกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณ
แต่ถ้าคุณตลอดอ่ะ
ถ้าพูดเหรอ